สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม COMBLACK GAMMER นะครับ ก็รายการที่คุณกำลังรับชมตอนนี้ก็คือ B Talk นะฮะ ก็วันนี้ผมมี หนังสือนิยายมา แนะนำ2เล่มครับ เล่มแรกนะก็จะเป็นเล่มPlaying with Fire นะครับผม อันนี้ผม ได้อ่านมาแล้ว เป็นหนังสือ Playing with Fire นะฮะ ราคาเล่มก็อยู่ที่ หนังสือเล่มนี้นะฮะมีราคาอยู่ไหนวะ อ๋อตรงนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ เห็นชัดไหมตรงนี้แหละนะอ่ะ ราคาเล่มละก็ประมาณ เดี๋ยวประมาณ99 บาทนะเห็นชัดไหมเห็นนะทีนึง99 บาทนะครับ ก็ไปเล่ม Playing with Fire นะฮะ สาระในหนังสือนี่ก็น่าอ่านเหมือนกันครับ ซึ่งผมได้อ่านไป หลายหลายหลายร้อยกว่าเรื่องเลย ซึ่ง อันนี้ผมน่าจะอ่านจบแหละอันนี้ผมน่าจะอ่านจบแล้วแต่ผมเอามาแนะนำให้คุณผู้ชมดูไง ใครที่สนใจนะก็ไปซื้ออ่านได้นะครับโอเคสำหรับ Playing with Fire นี้นะตัวละครก็จะมีอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ โอเคเล่มที่2นะซึ่งผมเล่มนี้ยังไม่ได้อ่านนะเพิ่งซื้อมาใหม่ยังไม่ได้อ่านเลยนะห่อปกใสนะครับ ซึ่งเล่มนี้เนี่ยผมซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยเว้ยว่าจะอ่านยังไม่ได้อ่านเลยไม่มีเวลาอ่านนะครับ ดูข้างในครับโอ้โหข้างในนี้แบบว่า เป็นภาพวาดนะครับภาพวาดสวยมากนะ ดู สวยมาก เป็นภาพวาดนะฮะสวยมากเลยนะ ผมซื้อมาใหม่ยังไม่ได้อ่านเลยเล่มนี้ แพงมากยังไม่อ่านเลย ราคาเล่มนะเดี๋ยวราคาเขียนนะ ราคาอยู่ที่139 บาทครับผมยังไม่ได้อ่านเลยครับ ซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยครับว่าจะอ่านไม่มีเวลาอ่านนะเดี๋ยวไปหาอ่านเอานะฮะ ชื่อเรียกว่า ผมขอเรียกชื่อเล่มเป็นเล่มนิยายอีกเล่มนึงเพราะว่ามันมีชื่อบอกอยู่นะฮะ เป็นชื่อเรียกว่า Second of Heaven นะครับ Second of Heaven เอ้ยไม่ใช่ดิ Second of Low Heaven นะครับผมไปหาอ่านกันได้นะตาม ร้านขายหนังสือทั่วไปนะ นะ สำหรับ เล่มนี้นะฮะเป็นเล่มนิยายของผมเองนะครับซึ่งซื้อมายังไม่ได้อ่านเลยไม่มีเวลาอ่านนะครับไม่มีเวลาอ่านนะครับก็เลยไปซื้อมาอ่านนะฮะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะยังไม่ได้อ่านว่าจะอ่านไม่มีเวลาอ่านนะ Second of Low Heaven นะครับใครที่สนใจนะ ไปซื้ออ่านก็ได้นะครับสองเล่มนี้นะครับ Playing with Fire กับ Colors of Low Heaven นะครับ Second of Low Heaven นะครับ นะสองเล่มนี้นะไปหาอ่านกันได้นะครับ นี่ Playing with Fire Circles of Low Heaven ใครสนใจนะ หาซื้ออ่านกันได้ครับสองเล่มนี้นะครับ นะโอเคก็ ไม่มีอะไรก็มาแนะนำ หนังสือกันนิดหนึ่งนะครับผม สำหรับ สองเล่มนี้นะฮะ Playing with Fire กับ Colors of Olivin นะครับ เอ้ยไม่ใช่ Cycle of Rolevin นะครับใครที่สนใจนะไป หาซื้ออ่านกันได้นะครับผม นะ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่มาแนะนำหนังสือ ด้วยแนะนำหนังสือให้ดูเฉยเกือบลืมไปมีที่คั่นหนังสือด้วยครับนี่ที่คั่นหนังสือการ์ตูนนะ จะอยู่ในนี้นะครับไปหาดูนะครับจะมีอยู่นะครับ นะก็วันนี้ก็ COMBLACK GAMMER นะฮะ ในรายการ B Talk นะขอตัวลาผู้ชมไปก่อนก็ ดึกมากแล้วแต่ผมต้องไปทำงานต่อนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาแนะนำหนังสือเฉยนะ ก็ไม่มีอะไรฮะก็ ไปหาซื้ออ่านกันได้นะใครที่สนใจนะตอนนี้ผมซื้อมายังไม่ได้อ่านเรื่องนี้ นะซื้อมาเมื่อวาน ยังไม่อ่านเลยว่าจะหา เวลาอ่านยังไม่มีเวลาอ่านนะเดี๋ยวค่อยอ่านทีหลังนะ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาผู้ชมไปก่อนนะอย่าลืมนะใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ COMBLACK GAMMER ขอตัวลาผู้ชมไปก่อนสำหรับนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกดแชร์กดไลค์ด้วยนะอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายไปละ